นับจากเนี้ยไปอ่ะมึงกับกูอ่ะไม่ใช่พี่น้องกันอีกต่อไป
ได้ มึงคิดว่ากูอยากเป็นพี่น้องกับมึงงั้นเหรอ
คุณสองคนใจเย็นกันก่อนสิคะ
ใช่ค่ะอย่าเอาเรื่องเล็กน้อยมาทำลายความเป็นพี่น้องกันเลยนะคะ
เล็กน้อยอะเหรอ เชิญมึงออกไปจากบ้านกูได้แล้วไปเลย
คุณ ยังไงต้อมอ่ะเขาก็เป็นน้องคุณนะฟีฟ่า
คนแบบเนี้ย ผมไม่อยากนับญาติมันหรอกครับ ฝ่ายคิตตี้ ไม่อยากอยู่ร่วมชายคากับมึงแล้วนะ
เอออยากไปไหนก็ไป
อ้าว คุณจะไปไหนวันนี้แต่งตัวสวยๆเลยนะ
พอดีฉันมีไปคุยงานกับเพื่อนหน่อยอะค่ะ น่าจะกลับเย็นๆเลย ฉันไปก่อนนะคะ
ขับรถดีๆนะคุณ
ค่ะ
ฟีฟ่าเดี๋ยวฉันออกไปข้างนอกแป๊บนึงนะพอดีนัดเพื่อนไว้อ่ะ
โอเคครับ ขับรถดีๆนะแล้วก็ อย่ากลับดึกล่ะ
พี่ฟีฟ่า
เป็นไรคิตตี้ วิ่งหน้าตาตื่นมาใช่
มันมีเจ้าหนี้มาทวงหนี้พี่ต้อมอะมันบอกว่าถ้าพี่ต้อมไม่คืนเงินมัน มันจะตัดนิ้วพี่ต้อมอะพี่
อะไรนะ โอเคเดี๋ยวพี่ไปใช้หนี้แทนมันเอง ถ้ามันทำอะไรต้อมนะ เจอพี่แน่
พี่ไป
ครับพี่โอ ฮะ พี่ฟ้าถูกรถชนเหรอ เดี๋ยวผมจะรีบไปตอนนี้ครับ พี่ฟ้า
เฮ้ย จะทำยังไงดีอ่ะให้พี่น้องสองคนกลับมาเป็นเหมือนเดิมดีนะ
นั่นน่ะสิ ฉันไม่อยากให้เป็นแบบนี้เลยอะพี่โอ พี่น้องสองคนนั้นอะทำตัวเหมือนเด็ก ไม่มีเหตุผลเลยอะ
คิตตี้ พี่นึกอะไรออกแล้ว
เอ้าต้อม ไหนเจ้าหนี้แกวะ
เจ้านี่อะไรพี่ นี่พี่โดนรถชนไม่ใช่เหรอ ฉันเป็นห่วงพี่แทบแย่เลยนะ
นี่แกไม่ได้โดนทวงหนี้เหรอ ฉันอุตส่าห์เอาเงินมาใช้หนี้แทนแกน่ะ
สุดท้ายแล้ว คุณสองคนก็ห่วงใยกันเสมอเลยนะ
นั่นสิ ปากแข็งถือทิฐิ ไม่ยอมง้อให้ใครเลย
นี่ อย่าบอกนะว่าเป็นแผนของพวกคุณสองคน
ใช่ค่ะ
ขอบคุณนะพี่ที่เป็นห่วงผมอะ ขอโทษนะ กับเรื่องที่ผ่านมา
พี่ก็ต้องขอโทษแกด้วยนะ ที่พี่ไม่มีเหตุผลเหมือนกัน ต่อไปเนี้ย เราจะดูแลกันตลอดไปนะ น้องพี่
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ